วอย่างนี้เลย เคลื่อนไหวดอกตามแรงลม นี่ค่ะเห็นไหมคะ เคลื่อนไหวดอกตามแรงลมเลยนี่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  เคลื่อนไหวดอก มาทามาทานะคะดูสิคะ พอโดนลมเนี่ยเห็นไหมคะโอ้ยสวยจังเลย พอโดนลมนะดูสิคะเนี่ยเห็นไหมคะมันจะไปจะเอา ผักบุ้งทะเลเนี่ยถอนพิษของแมงกะพรุนได้โดยการเอา ใบเอายอดมา มาดูเถานี้โอ้ยเห็นไหมคะเนี่ย ยาวไปยาวไปแล้วมา อือหือสวยมากเลยตรงนี้มีทั้งประโยชน์นะคะมีทั้งประโยชน์ นี่เลย ถ้าใครมามาเที่ยวทะเลแล้วโดนแมงกะพรุนก็เอา น้ำทะเลท่วมไม่ถึงเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าเขามีอาหารที่อยู่ในพื้นดินพื้นทรายนี้เขาก็เป็นพืชคุม ผักบุ้งทะเลค่ะ ผักบุ้งทะเลดงนี้เป็นผักบุ้งที่ดอกดกมากนะคะดูเถาเขาสิคะเถาเขาจะยาวเลื้อยไปได้ไวมากเลย สวยมากสวยมาก ดูกลุ่มนี้นะ อืม อืมผักบุ้งผักบุ้งทะเล มาเจอเดินวันนี้เจอผักบุ้งทะเลอีกแล้วค่ะอืมทะเลที่ ที่มีดอกดกมาก เนี่ยดอกดก ดอกยื่นไปเลยนะคะ ถ้าเขาเลื้อยไปเรื่อยๆ คุมดินยาวๆรากนี้ก็ตามไปเลยค่ะนี่ยาวไปเลยค่ะยาวยาวไปยาวไปนู้นเลยเห็นไหมคะ ดู ผักบุ้งทะเลค่ะ ดอกเขาสวยมากแล้วดูสิเขายาว นะคะเถาเขาได้ยาวละไปตามพื้นดินแบบนี้เลย นะคะขย ดอกเขาสวยมากแล้วดูสิเขายาว นะคะเถาเขาได้ยาวละไปตามพื้นดินแบบนี้เลย นะคะขยะจะเอา ผักบุ้งทะเลเนี่ยถอนพิษของแมงกะพรุนได้โดยการเอา ใบเอายอดมา มา ผักบุ้งทะเลผู้ พิทักษ์ชายหาดเป็นพืช ผักบุ้งทะเลดงนี้เป็นผักบุ้งที่ดอกดกมากนะคะดูเถาเขาสิคะเถาเขาจะยาวเลื้อยไปได้ไวมากเลย มีทั้งประโยชน์นะคะมีทั้งประโยชน์ นี่เลย ถ้าใครมามาเที่ยวทะเลแล้วโดนแมงกะพรุนก็เอา อืมผักบุ้ง ผักบุ้งทะเล มาเจอเดินวันนี้เจอผักบุ้งทะเลอีกแล้วค่ะ อืม มาทามาทานะคะดูเถอะ พอโดนลมเนี่ยเห็นไหมคะโอ้ยสวยจังเลย พอโดนลมนะดูสิคะเนี่ยเห็นไหมคะมันจะไป มาทามาทานะคะดูเถอะ พอโดนลมเนี่ยเห็นไหมคะโอ้ยสวยจังเลย พอโดนลมนะดูสิคะเนี่ยเห็นไหมคะมันจะไป สวยมากสวยมาก ดูกลุ่มนี้นะ อืม ดูเถานี้โอ้ยเห็นไหมคะเนี่ย ยาวไปยาวไปเดี๋ยวมา อือหือสวยมากเลยตรงนี้ดูเถานี้โอ้ยเห็นไหมคะเนี่ย ยาวไปยาวไปเดี๋ยวมา อือหือสวยมากเลยตรงนี้ สวยมากสวยมาก ดูกลุ่มนี้นะ อืม สวยมากสวยมาก ดูกลุ่มนี้นะ อืม ผักบุ้งทะเลผู้ พิทักษ์ชายหาดเป็นพืชของทะเลที่ ที่มีดอกดกมาก เนี่ยดอกดก ดอกยื่นไปเลยนะคะ ถ้าเขาเลื้อยไปเรื่อยๆ ผักบุ้งทะเลผู้ พิทักษ์ชายหาดเป็นพืชมาดูดอาหารมาดูดน้ำหวานเป็นอาหารของเขาจะมีมด อืมตามแรงลมเลยค่ะ สวยมากเลยแล้วที่ดอกของเขาบางดอกก็จะมี จะมีแมลงมาดูด มีทั้งประโยชน์นะคะมีทั้งประโยชน์ นี่เลย ถ้าใครมามาเที่ยวทะเลแล้วโดนแมงกะพรุนก็เอาคลุมดินแล้วก็สร้างความสวยงาม และสิ่งพิเศษของเขาก็คือ เขาเป็นพืชที่ถอนพิษ ของแมงกะพรุนย้ายแผ่ไปเรื่อย แล้วที่ระหว่างเถาของเขาก็จะมีทั้ง โอ้โหปิ้ว ผู้พิทักษ์ชายหาดอะเนี่ยพืชผู้พิทักษ์ชายหาด ย้ายแผ่ไปเรื่อย แล้วที่ระหว่างเถาของเขาก็จะมีทั้ง น้ำทะเลท่วมไม่ถึงเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าเขามีอาหารที่อยู่ในพื้นดินพื้นทรายนี้เขาก็เป็นพืชคุมมีทั้งประโยชน์นะคะมีทั้งประโยชน์ นี่เลย ถ้าใครมามาเที่ยวทะเลแล้วโดนแมงกะพรุนก็เอา มาทามาทานะคะดูเถอะ พอโดนลมเนี่ยเห็นไหมคะโอ้ยสวยจังเลย พอโดนลมนะดูสิคะเนี่ยเห็นไหมคะมันจะเป็นดอกตูมดอกบาน นะคะอันนี้ดอกตูม อันนี้ดอกที่บานแล้ว ดอกตูม ดงเนี้ย เป็นผักบุ้ง สวยมากสวยมาก ดูกลุ่มนี้นะ อืม ตามแรงลมเลยค่ะ สวยมากเลยแล้วที่ดอกของเขาบางดอกก็จะมี จะมีแมลงมาดูด ผักบุ้งทะเลผู้ พิทักษ์ชายหาดเป็นพืชคลุมดินแล้วก็สร้างความสวยงาม และสิ่งพิเศษของเขาก็คือ เขาเป็นพืชที่ถอนพิษ ของแมงกะพรุนดูเถานี้โอ้ยเห็นไหมคะเนี่ย ยาวไปยาวไปแล้วมา อือหือสวยมากเลยดงนี้ ผักบุ้งทะเลดงนี้เป็นผักบุ้งที่ดอกดกมากนะคะดูเถาเขาสิคะเถาเขาจะยาวเลื้อยไปได้ไวมากเลย โอ้โหปิว ผู้พิทักษ์ชายหาดอะเนี่ยพืชผู้พิทักษ์ชายหาด มีมุมดินยาวๆรากนี้ก็ตามไปเลยค่ะนี่ยาวไปเลยค่ะยาวยาวไปยาวไปนู้นเลยเห็นไหมคะ ดู ดูกลุ่มนี้ใช่ไหม สวยมาก ผักบุ้งทะเลผักก็จะเอา ผักบุ้งทะเลเนี่ยถอนพิษของแมงกะพรุนได้โดยการเอา ใบเอายอดมา มา สวยมากสวยมาก ดูกลุ่มนี้นะ อืม ดอกตูมดอกบาน นะคะอันนี้ดอกตูม อันนี้ดอกที่บานแล้ว ดอกตูม ดงเนี้ย เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งทะเลค่ะ ก็เอาผักบุ้งทะเลเนี่ย ถอนพิษได้นะ เนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ อือหือ สวยจริงๆเลยค่ะ ตามแรงลมเลยค่ะ สวยมากเลย แล้วที่ดอกของเขาบางดอกก็จะมี จะมีแมลงมาดูด ตามแรงลมเลยค่ะ สวยมากเลย แล้วที่ดอกของเขาบางดอกก็จะมี จะมีแมลงมาดูด สวยมาก สวยมาก ดูกลุ่มนี้นะ อืม มาทา มาทานะคะ ดูเถอะ พอโดนลมเนี่ยเห็นไหมคะ โอ้ย สวยจังเลย พอโดนลมนะ ดูสิคะเนี่ย เห็นไหมคะ มันจะไปตามแรงลมเลยค่ะ สวยมากเลย แล้วที่ดอกของเขาบางดอกก็จะมี จะมีแมลงมาดูด ผักบุ้งทะเลค่ะ